สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาเรม อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทัสสานิสังสา ปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขัง ปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะ อัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติวุ ตุวะตังติตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติ อาสัมมุลโหการังกโรติอุตรังอปติวิชันโต ธัมมะพรัมหมะโรคูปะโคโหติ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะญาณีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมารา สุสมารัตถายาอิเมอเอกาทะสานิสังสาปฏิกังคา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายาทิสายะสัตตาเวระพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายา ทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปะอุปาริมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุราติมายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปเหติมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายา ทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะอริยาเวลาอภยาปัจจานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายะมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวะอปีรนายะอุปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะ ปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวะอะ วิเหสายาสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปะยิรุต ปริยุทธาเนหิมุตจิติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิติตา